ช็อกซ้ำสอง เพจดังเผยสมรักษ์ คำสิงห์เซ็นใบหย่าเมียแล้ว ช็อกซ้ำสองหย่าเมียแล้ว งานเข้าฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกสมรักษ์ คำสิงห์หลังถูกเด็กสาววัย 17 เข้าแจ้งความ ข้อหาอนาจารซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าตนไม่ได้ข่มขืน พร้อมตั้งทนายต่อสู้คดีแล้ว ล่าสุดทางแอดมินชุมชนข่าวขอนแก่น ได้เผยข้อมูลว่า แอดมินได้คุยกับพี่บาสสมรักษ์ คำสิงห์ยืนยันไม่มีการข่มขืน ไม่มีเพศสัมพันธ์ มีการเปลือยผ้า กอดจูบจริง แต่ขอปฏิเสธ ร่วมหลับนอนด้วย หลังรู้อายุเพียง 17 ปี ก่อนจะถูกถ่ายภาพเข้าแจ้งความ ส่วนตัวไม่อยากพูดเยอะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอใช้เกียรตินักชกเหรียญทองผู้ทำชื่อเสียงให้ประเทศ ยืนยันไม่มีการข่มขืน อาจจะเป็นการแบล็กเมล์ พร้อมกันนี้พี่บาสเปิดเผยอีกว่าเซ็นใบหย่ากับภรรยาได้ 2 เดือนกว่าแล้ว